ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย เห็ด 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 เราถอนขึ้นมาก่อนเนาะ เพราะว่ามันตั้งกล้องยาก ฝนก็ตกด้วย เนี่ย ถ้าฝนตกใส่เผลอๆ ปิดกล้องให้โดยอัตโนมัติเลยเด้เนี่ย ถ้าเม็ดฝนหยดใส่ตรงที่ปิดกล้องพอดี เก็บก่อนแล้วเราค่อยตัดขา ตรงนี้เห็ดเกิดเยอะมาก มันคือหมานจังเลยวันเนี้ย อยากมีโมเมนต์แบบนี้บ่อยๆ <laughs> เห็ดมันปูใหม่ๆ เลยจ้ะปีนี้ เพิ่งออกใหม่ๆ ก็คนเขาก็มาเก็บไปก่อนหน้าเราแล้วแหละ ทีนี้เขาคงเว้นระยะไว้ให้มันใหญ่มั้ง วันนี้วันธรรมดา เขาอาจจะยังไม่ว่างมา วันไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะ โอ้ย โอ้ย เหยียบแล้วมั้ง อยู่ตรง <laughs> จะหย่อนตีนลงต้องมองดีๆ ไม่อยากเหยียบเขา อยู่ใต้หญ้าจ้ะ อึ๊บ อยู่ใต้หญ้าเต็มเลย ดอกใหญ่ด้วย แต่ว่าเปื้อนหน่อย ก็ต้องไปปัดทำความสะอาดจ้ะ ขายได้อยู่นะ แต่มันจะได้พอขายไหมเท่านั้นแหละ ได้ใหม่ๆ เราก็อยากเก็บไว้กินก่อน มีอีก มีอีก เป็นคนที่เวลาเก็บเห็ดค่อนข้างงกจ้ะ บางทีดอกมันเปื่อยๆ แล้วก็ยังจะเก็บไปอีกนะ แทนที่จะทิ้งไว้ในป่า เก็บเอาซะหมด พอไปถึงบ้านแล้วมันก็เน่าไปหน้า ป่าตรงนี้ยังดีนะนี่ ยังไม่ค่อยรกมาก บางที่จะรกกว่านี้อีกหน่อย แหวกหญ้ากันแบบดอกแตกหมดแล้วแหละ เพราะว่าดอกมันเปราะมากเลยจ้ะ มันเปราะบางมาก ค่อยๆ ถอนขึ้นมา ซุกอยู่ใต้นั่น โอ้ย หัก ไม่หัก ไม่หัก โอ้ ดูนั่น ดูนั่น เอ้า <laughs> ลืมเอากล้อง ฝนหยดใส่หน้ากล้องแล้วเนี่ย โอ้ย เห็นไหมเอ่ย มัวแต่โฟกัสที่มือ ลืมดูกล้อง จะใคร โอ้ อยู่นี่ อยู่นี่ งัดออกมา งัดออกมา งัดยังไง โอ้ แตก <laughs> ดอกแตกเลย เอาทีละดอกก่อน ดอกนี้ใหญ่เอา เราจ่งไว้ดอกน้อยๆ เสียงรถมาอีกแล้ว หมอบหลบ <laughs> ไม่ใช่ว่าเขาห้ามนะ ที่หลบนี่ไม่ใช่เขาห้าม กลัวเขามาเก็บด้วย ตอนนี้นั่งคลุกเลยจ้ะ นั่งคลุกป่าหญ้าเปียกๆ แต่ว่าใส่ชุดกันฝนมาอยู่ ก็ตอนขยับตัวกล้องก็ขยับไปด้วย ตอนนี้รู้แล้วว่าล็อกขากล้องยังไง เมื่อวานนี้ไปถ่ายคลิป กล้องแบบเดินไปกล้องก็สั่นดอกแดกดอกแดกไปด้วย เพราะว่าขากล้องมันไม่ได้ล็อกนะจ๊ะ มันก็เลยขยับทุกครั้งที่เราเดิน ดอกขี้เหร่ขี้เหร่อย่างเงี้ยจริงๆ เราไม่ควรเอาเนาะ มดด้วย มดกัดอีกแล้วทีนี้ ตอนนั้นไปป่าฟากโน้นมา มดอย่างนี้แหละ กัดคันๆ มดแดง มดคันไฟน่ะ ไม่เอาก็ได้ ไม่เอาก็ได้ ให้มดเขากินไป เกือบนั่งทับ <laughs> ดอกนี้นั่งทับ ถอนออกมา ดอกนี้น้อยไป ยังน้อยอยู่ ปล่อยไว้ก่อน ฮึบ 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 ถ้าจะตัดคาต้นก็ไม่ได้ถ่ายคลิป <laughs> ห่วงถ่ายคลิป พอๆ ก็ห่วงเก็บเห็ดนี่แหละ อันนี้ดอกเหมือนจะน้อยแต่ว่ามันบานแล้วจ้ะ มันอาจจะใหญ่ได้แค่นี้ จ่งไว้ก็จะเน่าเปล่าๆ กี่นาทีดีนะ เอา 6 นาทีแล้วกัน ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ